สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็สามารถลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามปูได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้ายืนนะคะปูก็จะมีกำแพงเป็นตัวช่วยนะคะ เริ่มจากเรายืนแยกขาห่างออกจากกันประมาณสะโพกค่ะ ยืนห่างจากกำแพงเล็กน้อยนะคะปูก็จะบิดเอว ขวาซ้ายนะคะ นับหนึ่งปูจะทำเซตละ ยี่สิบห้าทีนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เอามือแตะกำแพงทางด้านหลังนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ บิดเอวไปเยอะๆนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเคนะคะ ก็เซตหนึ่งทำแค่ ยี่สิบห้า ทีพอนะคะ ทำห้าเซตเลยนะคะ ถ้าบิดเอวทำห้าเซตเลย ติดต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะลุยเซตที่สองเลยค่ะ ไม่ต้องพักนานนะคะ เพราะท่านี้ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซตที่สองผ่านไปนะคะ ก็ยังไงแล้วเพื่อนๆอย่าลืมทำตามปูนะคะ ท่าไม่ยากเลยค่ะ ท่านี้ก็แค่แบบ บิดเอว ใครที่ปวดเอวนะคะ ก็สามารถฝึกท่านี้ได้นะคะ เซตที่สามนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำติดต่อกันห้าเซตเลยก็ เท่าไหร่อ่ะสี่เซตร้อยหนึ่ง ห้าเซตก็ร้อยยี่สิบห้าที เราก็ลุยไปทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอันนี้เซตที่สามแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสามเซตผ่านไปเดี๋ยวเซตที่สี่กับเซตที่ห้าก็จะทำรวดเดียวห้าสิบทีเลยนะคะก็ห่างหายจากการออกกำลังกายไปพักหนึ่งช่วงนี้ก็พยายามที่จะออกกำลังกายให้บ่อย เริ่มเซตที่สี่กับเซตที่ห้าเลยนะคะกูจะทำรวดเดียวเลยห้าสิบทีเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่าลืมเอามือไปแตะกำแพงนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถ้าหากไม่ไหวจะพักระหว่างเซตก็ได้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหกช่วยคุณนับด้วยนะคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เย้ ครบแล้วนะคะห้าเซต